ว่าประมาณประมาณการของจรรยาบรรณวิชาชีพสื่อมีสักประมาณสิบข้อ แต่ที่เราปฏิบัติ กันได้กี่ข้อ อย่างเช่นเราทำข่าวเพื่ออะไร เราทำสื่อเพื่ออะไรเราหาข้อมูลไปเพื่ออะไร เพื่อให้คนเข้าใจ
อืม
หรือว่าเราเข้าใจหรือเราสื่อความหมายให้ใครเข้าใจ
อืม
อย่างเช่นเราทำข่าวขึ้นมาวันนี้มีงานสัมมนาของชุมชนหมู่บ้านเราก็เผยแพร่สื่อข่าวสารว่าวันนี้ที่หมู่บ้านชุมชนมีงานมีผู้หลักผู้ใหญ่มาร่วมงาน เราก็ทำสื่อเผยแพร่สื่อข่าวสารในที่ดีให้กับชุมชน
อืม
แต่กลับอีกมุมหนึ่งสมมติว่าวันนี้มีงานเราทำสื่อแบบ ไม่มีจรรยาบรรณวันนี้มี คนไม่ดีมาร่วมงานมาปั่นป่วนในงาน ถามว่าเราจำเป็นไหมที่จะต้อง นำเสนอสื่อนำเสนอข่าวที่เผยแพร่ออกไปในแนวนี้
อืม
เหมือนที่พี่บอกว่าเราทำสื่อไปแล้ว หนึ่งมีข้อมูลที่ตรงหรือไม่ ถูกต้องหรือไม่เราทำไปแล้ว ใครเดือดร้อนบ้างชุมชน หมู่บ้าน ตัวเราเอง หน่วยงานสังกัด ทำไปแล้วเดือดร้อน เดือดร้อนแบบไหนถูกเจ้านายตำหนิถูกลงโทษ ผิดกฎหมายด้วยถูกร้องเรียน ถามว่าเราทำไปแบบนั้นน่ะมันคุ้มไหม อ่าต่อเลยส่วนที่สองอ่า เรามีความรู้ความเข้าใจและเท่าทันสื่อ อย่างไร ความรู้ความเข้าใจในแนวว่า เเราทำว่ามีพื้นฐานในการเขียนข่าว วัตถุประสงค์ของข่าวเป็นไปอย่างไร ข่าวก็มีหนึ่งประชาสัมพันธ์ข่าวการจัดงานกิจกรรมของชุมชนหมู่บ้านของประเทศ สื่อข่าวสารที่ให้ความรู้ สื่อข่าวสารที่เพื่อความบันเทิงดูแล้วสนุกขบขัน ก็ไม่เป็นอะไร แต่ทำสื่อที่โจมตีอย่างเช่น บุคคลนี้ไปทำไม่ดีตรงไหนเราเอาเราจำเป็นไหมที่จะต้องเอาข่าวมานำเสนอ ต่อด้วยที่มาที่ไปนะครับเราสามารถตรวจสอบได้หรือไม่ เรามีความรู้ความเข้าใจความเท่าทัน แต่ข่าวที่เรานำเสนอ อย่างเช่นเพื่อนส่งมาอย่างเงี้ย ส่งมาข่าวอย่างนี้อย่างนี้เอ้จริงหรือเปล่าเรา เราเช็คได้ไหมว่าข่าวเนี้ยมันจริงหรือเปล่า ที่เกิดเหตุจริงหรือเปล่ามีบุคคลที่เกิดเหตุ จริงหรือเปล่าเราสามารถเช็คได้หรือเปล่า บอกว่าผมสงสัยถามเพื่อนถามเพื่อนมาได้ เพื่อนที่เป็นสื่อด้วยกัน สื่อที่เป็นหน่วยงานอย่างเช่นอ่า สมาคม ว่าข่าวที่เกิดเหตุของเนี่ยทำไมกระแสมันมามากจังเลยอ่ะ คนดูเป็นล้านอย่างเงี้ยเราเช็คได้ไหมว่าข่าวนี้จริงหรือเปล่า แล้วก็ต่อด้วยส่งเสริมผู้รับสารมีความรู้เท่าทันสื่อหรือไม่ ผู้รับสารก็เพื่อนๆทุกคนในห้องมีความรู้ มีพื้นฐานในการรับสื่อหรือเปล่า แล้วเราเอาอะไรมาเปรียบเทียบอย่างเช่น เรามีคุณธรรมหรือเปล่า คุณธรรม ถ้าผมเป็นพุทธล่ะบอกว่ามีคุณธรรมแบบพุทธแต่น้องอิสลามนะน้องก็มี คุณธรรมแบบอิสลามใช่ไหมใช่ศาสนาของเขาไม่เหมือนกัน แต่วันนี้พี่ก็บอกว่าเราทำไปแล้วใครเดือดร้อน ซ้ายซ้ายมือเราเพื่อนอีกฝั่งหนึ่ง เราเป็นญาติพี่น้องทำไปแล้วเดือดร้อนทั้งสองฝ่ายเนี่ยเราคุ้มไหมถ้าเราจะไปทำในแนวนั้นอ่ะ แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลใช้วิจารณญาณ เราจะกระตุ้นความคิดอย่างไรว่าเราจะเอาอะไรมาตรวจสอบ ได้ไหม คือตรวจสอบเราก็พูดได้ว่าเออตรวจสอบ แต่เราเอาอะไรมาตรวจสอบอย่างเช่น ตรวจสอบข้อมูลเราก็มีพื้นฐานข้อมูลเราตรวจสอบ หนึ่ง ผิดกฎหมายหรือเปล่าใช่ไหม เราก็รู้ด้วยว่ากฎหมายเราทำสื่อเนี่ยเราอะไรมาเทียบมาเปรียบเทียบได้บ้าง อย่างเช่น อ่าหมิ่นประมาท ทุกคนอย่าลืมนะ หมิ่นประมาทมีความผิด และก็ต้องจ่ายเงินค่าปรับด้วยถ้าว่าเกิดการร้องเรียนหรือมีการสูญเสียขึ้นมา กับผู้ที่เสียหายนะต้องระวังทุกคนที่เป็นสื่อทุกคน แล้วก็กลุ่มบุคคลเนี่ยกลุ่มบุคคลของเช่นสมาคมชมรมแหล่งข่าว กลไกในการควบคุมข่าวอย่างเช่นวันนี้เลยสมาคมผู้ผลิตข่าวออนไลน์ ทุกคนรู้จักองค์กรนี้ไหมครับ องค์กรนี้เขาใหญ่นะ ผมดูแล้วประเภทหนังสือพิมพ์สังกัดเขาเนี่ยที่ในเครือข่าย ประมาณสิบเล่ม ก็จะมีแนวไทยรัฐ ที่ดังๆอยู่อะ ไทยรัฐถ้าว่าผมจำได้ไม่ผิดประมาณสิบอะ ก็ไปดูใน Google นะ ถามว่าองค์กรที่เขามาสมาคมเนี่ยสมาคมผู้ผลิตข่าวอย่างเช่นนะ เราทำข่าวไม่ดีทำข่าวที่ผิดพลาดออกไปนะ ตอนนี้ผมจะแจ้งว่ามีกฎหมายใหม่กำลังจะ บังคับใช้เอาผิดผู้ที่ทำสื่อบิดเบือน และ จงใจทำลาย ชุมชนบุคคล องค์กรประเทศชาติ และคุณจะต้องเสียค่าปรับและถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย